อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ปี หนึ่ง รอบ เอสราบทที่ สามถึงห้า ยอห์นบทที่ ยี่สิบ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง เอสราบทที่สาม รื้อฟื้นการนมัสการที่เยรูซาเล็ม เมื่อถึงเดือนที่เจ็ด พงศ์พันธุ์อิสราเอลอยู่ตามเมืองต่างๆ ประชาชนได้มาชุมนุมพร้อมกันที่เยรูซาเล็ม แล้วเยชูอาบุตรโยซาดักพร้อมกับพี่น้องปุโรหิตด้วยกัน และเสรู เซรุบบาเบลบุตรเชอัลทิเอลพร้อมกับญาติของเขาได้เริ่มงานสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าแห่งอิสราเอลเพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนนั้นตามที่บันทึกไว้ในธรรมบัญญัติของโมเสสคนของพระเจ้าพวกเขาได้ตั้งแท่นบูชาไว้บนฐานของมันเพราะเขากลัวชนชาติทั้งหลายในแผ่นดินเหล่านั้นและเขาถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนแท่นนั้นแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเวลาเช้าและเวลาเย็น และเขาถือเทศกาลอยู่เพิงตามที่บันทึกไว้และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวประจำจำนวนที่กฎหมายกำหนดให้ทำในแต่ละวัน ต่อมาก็ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเนืองนิตย์ ถวายเครื่องบูชาในวันขึ้นหนึ่งค่ำและตามเทศกาลกำหนดทั้งหมดของพระยาเวห์ และถวายเครื่องบูชาตามใจสมัครของทุกคนแด่พระยาเวห์ เขาเริ่มต้นถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ตั้งแต่วันแรกของเดือนที่เจ็ด แต่เขายังไม่ได้วางรากฐานพระวิหารของพระยาเวห์ พวกเขาจึงได้พวกเขาจึงให้เงินแก่ช่างสกัดหินและช่างไม้และมอบอาหารเครื่องดื่มและน้ำมันแก่คนไซดอนและคนไทระเพื่อให้น้ำไม้สนสีดาเพื่อให้นำไม้สนสีดามาจากเลบานอนไปถึงทะเลซึ่งเมืองยัฟฟาตามที่พวกเขาได้รับอนุญาตมาจากไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย วางรากฐานพระวิหารในปีที่สองซึ่งเขามาถึงพระนิเวศของพระเจ้าที่เยรูซาเล็มในเดือนที่สองเซรุบบาเบล บุตรเชอัลทิเอลและเยชูอาบุตรโยซาดักได้ทำการตั้งต้นพร้อมพี่น้องของเขาที่เหลืออยู่คือพวกปุโรหิตและชนเลวีและคนทั้งปวงซึ่งมาจากการเฉลยเฉลยยังเยรูซาเล็มเขาได้เลือกตั้งคนเลวีตั้งแต่อายุยี่สิบปีขึ้นไปเพื่อให้ดูแลการงานของพระนิเวศของพระยาเวห์ และเยชูอาได้ลุกขึ้นกับบุตรและพี่น้องของท่านคือ ขัดมีเอลและบุตรของเขาคือพงพันธ์โฮดาวิยาร่วมกันควบคุมคนงานในพระนิเวศของพระเจ้าคือบุตรเฮนาดัดพร้อมกับบุตรและญาติของเขาเป็นผู้เป็นผู้ เขาผู้เป็นคนเลวี และเมื่อช่างก่อสร้างได้วางรากพระวิหาร แห่งพระยาเวห์ผู้ผู้ปุโรหิตก็ แต่งเครื่องยศออกมาพร้อมกับแตรและคนเลวีพงพันธ์ของอาซาฟ พร้อมกับฉาบถวายสรรเสริญพระยาเวห์ตามพระราชกำหนดของดาวิดกษัตริย์แห่งอิสราเอล และพวกเขาร้องเพลงตอบการสรรเสริญและขอบคุณแด่พระยาเวห์ว่า เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจต่ออิสราเอลและประชาชนทั้งปวงก็โห่ร้องด้วยเสียงดังเมื่อเขาสรรเสริญพระยาเวห์ เพราะว่ารากฐานของพระนิเวศของพระยาเวห์วางเสร็จแล้วแต่พวกปุโรหิตและคนเลวีและหัวหน้าตระกูลหลายคนคือคน แก่ผู้ได้ผู้ได้เห็นพระนิเวศหลังก่อนเมื่อเห็นรากฐานของพระนิเวศหลังนี้ได้วางแล้วจึงร้องไห้ด้วยเสียงดังแต่คนเป็นอันมากได้โห่ร้องด้วยความชื่นบาน ประชาชนจึงแยกไปออกระหว่างเสียง ประชาชนจึงแยกไม่ออกระหว่างเสียงโห่ร้องด้วยความชื่นบานและเสียงประชาชนร้องไห้เพราะประชาชนโห่ร้องเสียงดังมากและเสียงนั้นก็ได้ยินไปไกล เอสราบทที่สี่ <coughs> ต่อต้านงานสร้างพระวิหารขึ้นใหม่เมื่อศัตรูของยูดาห์และเบนจามินได้ยินว่าพวกที่ถูกกวาดไปเป็นเชลยกำลังสร้างพระวิหารถวายแด่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลพวกเขาได้เข้ามาหาเซรุบบาเบลและหัวหน้าของตระกูลและพูดกับพวกเขาว่าให้เราสร้างด้วยกันกับท่านเพราะว่าพวกเรานมัสการพระเจ้าของท่านอย่าง ท่านทั้งหลายแต่เราได้ถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ตั้งแต่วันที่เอสราฮัดโดนกษัตริย์แห่งอัสซีเรียได้นำเรามาที่นี่ แต่เซรุบบาเบลเยชูอาและคนอื่นๆที่เป็นหัวหน้าของตระกูลในอิสราเอลพูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านไม่มีส่วนกับเราในการสร้างพระนิเวศถวายแด่พระเจ้าของเราแต่พวกเราเท่านั้นจะสร้างถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตามที่กษัตริย์ไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียทรงบัญชาไว้แก่เรา และประชาชนแห่งแผ่นแผ่นดินนั้นได้ทำให้ประชาชนยูดาห์ท้อถอยและทำให้ พวกเขากลัวที่จะสร้างและได้จ้างที่ และได้จ้างที่ปรึกษาไว้ขัดขวางเขาไม่ได้บรรลุจุดประสงค์ของเขาตลอดรัชกาลของไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย แม้ถึงรัชกาลของดาริอัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย ขัดขวางการสร้างเยรูซาเล็มขึ้นใหม่และในรัชกาลอา อาหาสุเอรัสต้นรัชกาลของพระองค์พวกเขาได้เขียนฟ้อง ชาวยูดาห์และยู เยรูซาเล็ม และในสมัยของอาราธาเซอร์ซิสบิชลามมิสเรดาสและทาเบเอลและผู้ร่วมงานคนอื่นของเขาได้เขียนไปทูลอาธาเซอร์ซิสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียจดหมายนั้นได้เขียนขึ้นเป็นภาษาอาราเมก และอธิบายด้วยภาษาอาราเมก เรฮูมผู้บังคับบัญชาและชิมชัยอารักษ์ได้เขียนหนังสือปรักปรำเยรูซาเล็มถวายกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสดังต่อไปนี้ แล้วเรฮูมผู้บังคับบัญชาชิมชัยอารักษ์กับผู้ร่วมงานคนอื่นๆของท่านคือพวกผู้พิพากษาพวกผู้ตรวจราชการข้าราชการชาวเปอร์เซียคนเอเรกชาวบาบิโลนและชาวสุสาคือคนเอราม และคนของประชาประชาชาติอื่นๆผู้ซึ่งโอโอสนัปปาเจ้านายผู้ใหญ่ได้ส่งมาให้อาศัยอยู่ในเมืองของซามาเรียและในส่วนอื่นๆของมณฑลทางฟากแม่น้ำ ข้างตะวันตกและนี่เป็นสำเนาจดหมายที่พวกเขาส่งไปยังถึงพระองค์กราบทูลกษัตริย์อาร์ธาเซอร์ซิสจากข้าราชการของพระองค์คือคนมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตก ขอพระองค์ทรงทราบว่าผู้ยิวซึ่งมาจาก พระองค์มาหาข้าพระองค์นั้นได้ไป ยังเยรูซาเล็มพวกเขากำลังก่อสร้างเมืองที่มักกบฏและชั่วร้ายขึ้นใหม่และเขากำลังทำกำแพงเมืองเสร็จและซ่อมแซมรากฐานบัดนี้ขอกษัตริย์ทรงทราบว่าถ้าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ และกำแพงเมืองเสร็จแล้วเขาจะไปส่งบรรณาการค่าธรรมเนียมหรือภาษีและเงินรายได้ของหลวงก็จะขาดไป เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายกตัญญู และภักดีต่อราชบัลลังก์จึงไม่สมควรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมองดูการเสื่อมเกียรติของกษัตริย์ฉะนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจึงส่งมากราบทูลแก่กษัตริย์เพื่อจะได้ทรงค้นดูในหนังสือบันทึกของบรรพบุรุษของพระองค์ พระองค์จะพบ ในหนังสือบันทึกว่าเมืองนี้เป็นเมือง มักกบฏเป็นอันตรายต่อบรรดากษัตริย์และมณฑลทั้งหลายและได้มีการปลุกปั่นขึ้นจากสมัยก่อน ดังนั้นเมืองนี้จึงถูกทิ้งร้าง ข้าพระองค์ทั้งหลายขอกราบทูลให้กษัตริย์ทรงทราบว่าถ้าเมืองนี้ได้สร้างใหม่และเสร็จ ใหม่เสร็จและกำแพงเมืองก็สำเร็จแล้วพระองค์จะไม่มีกรรมสิทธิ์ในมณฑลฟากแม่น้ำ ข้างตะวันตก กษัตริย์ทรงส่งพระราชสารต่อไปว่าถึงเฮรูมผู้บังคับบัญชาและชิมชัยอารักษ์และผู้ร่วมงานคนอื่นๆของเขาที่อาศัยในซามาเรียและในส่วนอื่นของมณฑลทางฟากแม่น้ำข้างตะวันตกขอคำนับมาบัดนี้จดหมายที่ท่านส่งไปยังเราได้ให้อ่านและแปลต่อหน้าเราและเราได้ออกคำสั่งและได้ค้นดูแล้วพบว่าเมืองนี้แต่ก่อนได้ลุกขึ้นต่อกษัตริย์และมีการกบฏและการปลุกปั่นเกิดขึ้นในเมืองนี้เคยมีกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจได้ทรงได้ครองเยรูซาเล็มเป็นผู้ทรงปกครองมณฑลทั้งสิ้นฟากแม่น้ำข้างตะวันตกซึ่งเขาถวายบรรณาการค่าธรรมเนียมและภาษีให้เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงออกคำสั่งว่า ให้คนเหล่านี้หยุดและไม่ต้องสร้างเมืองนี้ใหม่จนกว่าเราจะออกกฤษฎีกา และระวังอย่า อย่าหย่อนในเรื่องนี้ทำไมจะ ทำไมจะให้ความเสื่อมเสียเกิดขึ้นเป็นพัน เป็นพยันตรายต่อกษัตริย์แล้วเมื่อได้อ่านสำเนาราชสารของกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสต่อหน้าเรฮูมและชิมชัยอารักษ์และผู้ร่วมงานคนอื่นของท่านพวกเขาจึงรีบไปหายิวที่เยรูซาเล็มและใช้กำลังและอำนาจทำให้เขาหยุด งานพระนิเวศแห่งพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มจึงหยุดจนถึงปีที่สองแห่งรัช รัชกาลดาริอัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เอสราบทที่ห้าสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ส่วนผู้เผยพระวจนะฮักไกและเสคาริยาบุตรอิดโดได้เผยพระวจนะแก่พวกยิวผู้อยู่ในยูดาห์และเยรูซาเล็มในพระนามของพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้สถิตเหนือภูเขาและเยรุบบาเบลบุตรเชอัลทิเอลและเยชูอาบุตรโยซาดัก ได้เริ่มต้นสร้างพระนิเวศของ พระเจ้า ซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ และผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าได้อยู่กับท่านช่วยเหลือท่าน ในเวลาเดียวกันนั้น ทัตเทไนผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกและเชธาโบเซไนและผู้ร่วมงานของเขาได้มาหาท่านและพูดกับท่านดังนี้ว่าใครที่ได้กฤษฎีกาแก่ท่านให้สร้างพระนิเวศและโครงร่างนี้จนสำเร็จ เขาถามท่านอย่างนี้ด้วยว่าผู้ที่กำลังสร้างตึกนี้นั้นมีชื่อใครบ้างแต่พระเนตรของพระเจ้าของเขาทั้งหลายอยู่เหนือพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวและเขาก็ยับยั้งเขาทั้งหลายไม่ให้ไม่ได้จนกว่าเรื่องนี้จะทราบถึงดาริอัสและมีคำตอบเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้มา สำเนาจดหมายที่ซึ่งอัสเชนัยผู้ว่าราชการมณฑลฟาก ฟากแม่น้ำข้างตะวันตกและเชธาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการในอยู่ในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกซึ่งไปทูลกษัตริย์ดาริอัส ท่านทั้งหลายได้ส่งหนังสือซึ่งมีข้อความต่อไปนี้กราบทูลกษัตริย์ดาริอัสขอทรงพระเจริญขอพระองค์ทรง ทราบว่าผู้ข้าพระบาทไปยังมณฑลยูดาห์ ถึงพระนิเวศของพระเจ้ายิ่งใหญ่ซึ่งกำลังสร้างขึ้นด้วยหิน และวางไว้ และวางไม้ไว้บนผนังงานนี้ได้ดำเนินไปอย่างขยันขันแข็งและเจริญขึ้นในมือของเขา แล้วผู้ข้าพระบาทได้ถามพวกผู้ใหญ่เหล่านั้นว่าใครให้ทฤษฎีแก่ท่านให้สร้างพระนิเวศและทำกำแพงนี้จนเสร็จ พวกข้าพระบาทได้ถามชื่อของเขาด้วยเพื่อกราบทูลให้ฝ่าพระบาททรงทราบเพื่อข้าพระบาทจะได้เขียนชื่อบุคคลเหล่านั้นที่เป็นหัวหน้าของเขาลงไว้ และนี่เป็นคำตอบของเขาแก่ข้าพระบาทเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและเรากำลังสร้างพระนิเวศซึ่งได้สร้างมาหลายปีแล้ว ขึ้นใหม่ซึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลได้ทรงสร้างให้สำเร็จแต่เพราะว่าบรรพบุรุษของของเราได้ทำให้พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์กริ้วพระองค์ทรงมอบท่านท่านเหล่านั้นไว้ในพระหัตถ์ของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนคนเคลเดียผู้ทรงทำทำลายพระนิเวศนี้และทรงกวาดเอาประชาชนไปยังบาบิโลนอย่างไรก็ตามในปีแรกแห่งรัชกาลไซรัสกษัตริย์แห่งบาบิโลนพระองค์ทรงออกกฤษฎีกาให้สร้างพระนิเวศหลังนี้ของพระเจ้าขึ้นใหม่และ เครื่องใช้ทองคำและเงินพระนิเวศของพระเจ้า ซึ่งเนเนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงกวาดไปจากพระวิหารซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มและทรงและทรงนำไปยังพระวิหารของบาบิโลนนั้นสิ่งเหล่านี้กษัตริย์ไซรัสทรงนำออกมาจากพระวิหารของบาบิโลนและทรงมอบไว้กับคนหนึ่งชื่อเชสบัสซาผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้ราชการเมือง และพระองค์ตรัสกับท่านทั้งดังนี้ว่าจงรับเครื่องใช้เหล่านี้ไปเก็บไว้ในพระวิหาร ซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มและจงสร้างพระนิเวศของพระเจ้าขึ้นใหม่ในที่เดิมนั้น แล้วเชสบัสซาคนนี้ได้มาวางรากฐานพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มและตั้งแต่เวลานั้นมาจนบัดนี้ ก็กำลังสร้างอยู่และยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้ากษัตริย์ทรงเห็นดีก็ขอให้ทรง ค้นดูในคลังราชทรัพย์ที่ในบาบิโลนเพื่อดูว่ากษัตริย์ไซรัสทรงออกกฤษฎีกาให้สร้างพระนิเวศหลังนี้ของพระเจ้าขึ้นใหม่ในเยรูซาเล็มหรือไม่และและขอพระองค์รับสั่งแก่พวกข้าพระบาทตามพระทัยของพระองค์ในเรื่องนี้ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่ยี่สิบ การคืนพระชน เมื่อวันอาทิตย์เวลาเช้ามืดมารีชาวมักดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพ และเห็นว่าหินที่ปิดปากอุโมงค์นั้นถูกยกออกไปแล้วนางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตร กับสาวกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงรักนั้นและพูดกับเขาว่า เขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้วและเราก็ไม่รู้ว่าเขา เอาพระองค์ไปไว้ที่ไหนเปโตรจึงออกไปที่อุโมงค์กับสาวกคนนั้นเขาวิ่งไปทั้งเขาวิ่งไปทั้งสองคนแต่สาวกคนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงอุโมงค์ก่อนเขาก้มลงมองดูเห็น ผ้าป่านวางอยู่แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างในซีโมนเปโตรตามมาถึงภายหลังแล้วเขา แล้วเข้าไปอุโมงค์เห็นผ้าป่านวางอยู่ส่วนผ้าพันพันพระเศียรของพระองค์ไม่ได้วางอยู่กับผ้าอื่นแต่พับไว้ต่างหากแล้วสาวกคนนั้นที่มาถึงก่อนก็ตามเข้าไปด้วยเขาเห็นและเชื่อ แต่ขณะนั้นเขายังไม่เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าพระองค์จะต้องเป็นขึ้นจากตายแล้วสาวกทั้งสองก็กลับไปยังบ้านของตน การทรงปรากฏแก่มารีมักดาลาส่วนมารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ขณะที่ร้องไห้อยู่นางก้มลงมอง เข้าไปในอุโมงค์และเห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ที่ที่เขาวางพระศพพระเยซูองค์หนึ่งอยู่เบื้องพระเศียรอีกองค์หนึ่งอยู่เบื้องพระบาท ทูตทั้งสองพูดกับมารีว่าหญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไมนางตอบว่าเพราะเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าไปและข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเอาไปไว้ที่ไหน เมื่อมารีพูดอย่างนั้นแล้วก็หันกลับมาและเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์พระเยซูตรัสถามว่าหญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไมตามหาใครมารีเข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวนจึงตอบว่านายเจ้าข้าถ้าท่านเอาพระองค์ไปขอบอกให้ดิฉันรู้ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหนดิฉันจะได้รับพระองค์ไป พระเยซูตรัสตอบตรัสกับนางว่ามารีเอ๋ยมารีจึงหันมาทูลพระองค์เป็นภาษาฮิบรูว่า รับโบนีซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์พระเยซูตรัสกับนางว่าอย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเราแต่จงไปหาพวกพี่น้องของเราและบอกเขาว่ากำลังจะขึ้นไปหาพระ บิดาของเราและพระบิดาของพวกท่านไปหาพระเจ้าของเราและพระเจ้า พวกท่านมารีชาวมักดาลาจึงไปบอก มารีชาวมักดาลาจึงไปบอกสาวกว่าข้าพเจ้าเห็นพระองค์ผู้เป็นผู้เป็นเจ้าแล้วและนางก็เล่าให้พวกเขาฟังพระองค์ว่าพระองค์ตรัสกับ ตรัสคำเหล่านั้นกับนาง การทรงปรากฏแก่พวกสาวกค่ำนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่เพราะกลัวพวกยิวพระเยซูก็เสด็จเข้ามาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงให้เขาดูพระพักตร์พระหัตถ์และสีข้างของพระองค์เมื่อสาวกเห็น องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดีพระเยซูตรัสกับเขาว่ากับกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไรก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรง ระบาย ลมหายใจเหนือพวกเขาและตรัสกับเขาว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใครบาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัยถ้าท่านไม่อภัยบาปของใครบาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับอภัย พระเยซูโทมัสกับโทมัส โทมัสที่เขาเรียกกันว่าดิดุโมสซึ่งเป็นสาวกคนหนึ่งในสิบสองคนนั้นไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูเสด็จมาสาวกคนอื่นจึงบอกโทมัสว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วแต่โทมัสตอบพวกเขาว่าถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วของข้าแยงเข้าไปที่รอยประตูนั้นและไม่ได้เอามือของข้าแยงเข้าไปที่สีข้างของพระองค์แล้วข้าจะไม่เชื่อเลยเมื่อผ่านไปแปดวัน แล้วพวกสาวกของพระองค์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีกและโทมัสอยู่กับพวกเขาด้วยประตูก็ปิดแล้วแต่พระเยซูเสด็จมาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายแล้วพระองค์ตรัสกับโทมัสว่าเอานิ้วของท่านแยงที่นี่และดูที่มือของเรายื่นมือของท่านออกมาคลำที่สีข้างของเราอย่าสงสัยแต่จงเชื่อ โทมัส ทูลพระองค์ว่าพระองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาว่าเพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือคนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้พระเยซูทรงทำหมายสำคัญอื่นๆอีก หลายอย่างต่อหน้าสาวก ต่อหน้าพวกสาวกซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้แต่การที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์